รอแป๊บหนึ่งนะ นี่เดี๋ยวจะให้กินบรอกโคลีกับแตงกวานะ ให้เก็บของเล่นดีกว่า ให้เอาของเล่นมาให้ดีกว่า เอาไก่นะ ไก่บิกินี่นะ สับปะรดนะ บอลนะ อ่ะ ยัง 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 อย่าพึ่ง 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 sit ยังนะ เอาวางไว้รอก่อน ยังมานะ Heel. เก่งมาก Center. Good job. Heel. เก่งมาก เอาอะไรก่อนดีนะ ยัง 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 Relax. Good job. บอลอยู่ไหน เอาบอลให้พ่อหน่อยเร็ว บอล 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 เอาบอลลูก ไม่เอา เอาบอลอยู่ไหน บอลอยู่ไหน เอาบอลให้พ่อก่อน ดูก่อนบอลอยู่ไหน บอลอันไหน อันไหนบอลนะลูก บอลอยู่ไหนลูก บอลอยู่ไหน บอล ไอ้อันนี้ไม่ใช่บอลนะเนี่ย ยัง <laughs> เดี๋ยวโดน ยังไม่ได้ เอาบอลให้พ่อก่อน บอลอยู่ไหน เออ มาเลย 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 เก่งมาก เอาสับปะรดอยู่ไหน เอาให้พ่อหน่อย สับปะรดอยู่ไหน สับปะรดอยู่ไหน เอาพ่อหน่อย เอามาเลย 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 เก่งมาก เอาไก่บิกินี่อยู่ไหน ไก่บิกินี่อยู่ไหน เอาให้พ่อหน่อย โอ้ เอามาเลย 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 เก่งมาก อย่าเพิ่ง โอ้ย ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ Sit. Hand please. Thank you. เบลกินได้